อันนี้สองติ่ง
แบมยกให้หมดลูก
พี่ไม่ยกก็เอาแก้วลงข้างล่างเลยไหม
ไม่ถ้าจะหาจริงก็บอกได้เดี๋ยวเปิดให้ดูไม่ต้องถ่ายหาหรอก
ตาแห้ง ไม่มีน้ำตาล
อ๋อพี่แบมเป็นอะไร
ไปจากพี่แล้วนะใช่จะไปแล้วเหมือนกัน
จะไปแล้วนะ
จะไปแล้วนะ
ดื่มให้หมดแล้วทุกคนกล้องลง
แบมยกให้หมด
กล้องลงกล้อง
ไม่ทุกคนไปก่อนเลยได้
ไม่ได้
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 นั่งสองคนตอนนี้ยังเมา
เอา
ไปทุกคนไป
ไม่ได้
ไม่ได้อยากส่งพี่ก่อนไง อยากส่งพี่ขึ้น ให้พี่แบบ ยกให้หมด ยกให้หมด ยกให้หมด
ยกให้หมด
ยกให้หมดก่อน
จะอ้วกแล้วอย่า
ไหวไหม
ไม่ต้องยกแล้วมั้ง
ถามก่อนว่าไหวไหม
ไม่ต้องยกไม่ต้องเก่งค่ะ
เออไม่ต้องกิน
ไม่ได้อะไรเลยแค่กดไหลย้อนเฉยๆ
กดอะไรย้อน
ชีวิตนี้เป็นแค่กดไหลย้อนแค่นั้นแหละ ไม่มีกลัวอะไรเลยนอกจากกดไหลย้อนมา
ชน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 
มีน่าบอกไม่ไหวแล้ว
จะบ้าเก่งอีกแล้วไม่ไหวก็ได้วันนี้
เออเก่งเก่งเหลือเกิน
คมไวแล้วครับ
หมด
หมดหมด
หมดเลยหมดเลยเออเออ
ขอแข็งมาก
แข็งมาก
มันพุ่งมันพุ่ง
พี่กลืนลงไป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 
แข็งทุกวัน
ว้าย
ไม่เคยไม่ไหวแล้ว
ว้าย
สรุปใครกันแน่
ว้ายแรงระวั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 ง
ชี้หา
ไม่ไหวแล้ว
อย่าลงมาลูก
พอแล้วลูก
อย่าจับเดี๋ยวมันบาดอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
เอาแก้วออกเลย เอาแก้วหนีเลย เออ
เออไป
เอาแก้วออก
ปัดไง
โอ้
อ่า
มีนะมีผม
เออเศร้าซึมเศร้าซึมเศร้าซึม
ผม happy ครับ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่แล้วอันนี้คืออะไร
เอาทิ้ง
อ๋อเอาให้ไปทิ้งเหรอ
อะไรอ่ะ ไม่มีคำว่าเมาคืออะไร
อุ้ยร้องไห้
ร้องไห้ โอ้ น้ำตาไหลเม็ดมาก
แบมน้องร้องไห้
ร้องไห้แล้วอ่ะ
แบมทำอะไรน้องอ่ะ
พี่แบมทำอะไร
นี่นี่นี่หนูชูเช็ดหน้า
อยู่ดีก็น้ำตาตื้นเลย
เออ แล้วนี่ก็ตามละครตามบทไป
เอาเขารู้เขาเห็นไหม
อ๋อร้องไห้อีกหนึ่ง
เอาร้องบ้าง
ร้องกลับแล้วหนึ่ง
ได้แบมร้อง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหันอย่าเพิ่งหัน
อ่ะ
เอาไม่ไหลเหรอ
ไม่ไหลแบมมันไม่ไหล
น้ำตาไม่ไหลอ้า
เป็น introvert
อ๋อ
น้องร้องเรียกหนึ่ง
เอาร้องแล้วหนึ่งเลย
แล้วก็เฮิมแล้วก็เฮิมโอ้ถ่ายงานเห็นปะ
แม่
ไม่ยอมถ่ายงานอ่ะ ไม่ยอมถ่ายงานให้
แม่พักเลยเฮ้อไปทุกคน
ไปไปเถอะลูกไป
ไปไปไปนี่หนูรอคำนี้มานานมาก
เก่งกันตัวสั่นเลยดิเก่งกันตัวสั่นเลย แล้วก็ฮึมแล้วก็ฮึม
นะคะทุกคนแบบนี้
อยากเห็นเดินเอียงอ่ะอยากเห็นเดินเอียง
เดินเอียงให้หน่อยได้ไหม เออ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  โอ๊ยเอ้ยเออ เอา
อ๋อมองมองมองเออเออไป
เออหนัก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 
โอ้
เออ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 
แบมเดี๋ยวล้มจริง
เฮ้อ ทำดีอยู่
ทำดีๆทำดี
ไม่ดีตรงไหน
เราเป็นดาราแล้ว
เดี๋ยวไม่มีแล้วนะ
ๆฮะ
อ่ะ Star is Born อ่ะ
โซหลุดไม่มีแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวโซหลุดปิดจ็อบแล้วนะพี่แบม
เดี๋ยวรอก่อน
มาถ่ายรูปกับทุกคน
โอ้
ดาราสาวทำมีดาราสาว
มาถ่ายรูปเร็วใครอยาก
อ๋อนี่ขอถ่ายรูปกับแฟนคลับเหรอ
ดาราสาวทำดีนิดนึงวิดีโอป่ะ
เราพาไปเจอแต่จริงไหมอ่ะ
ใช่ มีน่าไปไหน
เหนื่อยจังเป็นแฟนกับแบมทำไมเหนื่อยวะ
เอ้า
มา
เหนื่อยจัง
เอ้าโอ้โหไวมากเลย ไวมากเลยนะคะยีนุชเออ
โอ้ยไม่มาค่ะ ขอกินโอดีอีกรอบหนึ่งได้ปะ
ไปกลับแล้วไป
ป้าไม่เดี๋ยวโซหลุดปิดจ็อบแล้วเนี่ยไม่มีแล้วเนี่ยเดี๋ยวไม่มีโซหลุดแล้ว
ไม่มีแล้วไม่
เดี๋ยวจะจบแล้วเดี๋ยวด้อมแตกด้อมแตก
เอาอ่องปูแทนได้ไหมมันเหลืองเหมือนกัน
แม่
ใช่ปูข้าวเหนียว
3 กรัมมาใครกินอูนี่แหมรอบได้หรอ วาสนาได้หรอ
เขาอยากกินอูนิด้วยพรุ่งนี้
อยากให้มีต่อไหมสรุป
โคตรเออโคตรแท้
ทุกคนเขาอยากกินอูนิมาหารกันเร็วทุกคนมาทุกคนโอนมาหารกันกับ
มีคนคอมเมนต์ว่าสงสัยน้องกดไม่ได้กินอูนิ
ใครอะ
จริงไหมนะจริงไหม
ก็จริงอยู่ ใส่อารมณ์ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้หลังเวทีใช่ดูจอ
ไม่พรุ่งนี้
ชี
มาทุกคนมาใครอยากเป็นสปอนมา
จริงเพราะว่าอะไรชี
หารกัน
เพราะชีกินอูนิอยู่แล้วชีโดนขัดจังหวะด้วยแผ่นดินไหว รัฐบาลทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่
ไม่ใช่แล้วมาดูวิดีโอตัวเองอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ขอบคุณค่ะไม่พอ ถึงข้างล่างยังเคี้ยวอยู่เลยยังอยู่ในปากอยู่
สาหร่าย
สาหร่ายติดเต็มปาก
นี่ หันไปสิ่งแรกที่เจอคือ สาหร่าย
ไปค่ะพี่ฟ้าขึ้นวัน2 ทุ่มไม่เกินครึ่งเดี๋ยวไปทันเพราะมันอยู่ใกล้
นิดนะแบมจะปิดฝาแล้วก็
พอถ้าปิดฝามันจะไม่ทันน้ำตาล
ๆไอซิ่ง
ไม่ทันก็พอเขาบอกว่าแผ่นดินไหวเหรอพี่แบมเฮ้ย
คำเดียวเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกูจะบ้า
<laughs> โอ้
จำลองเหตุการณ์ใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮีย วิ่งเลย4 คูณ 100
ลืมมีน่าด้วย
มีน่าด้วย
ไม่ ดูหันไปพี่แบมหันไปพี่แบมพี่แบมเฮ้ยเฮ้ยฮีฮีไปเลย นี่อยู่ข้างหลัง
กูจะบ้า
เหนื่อยอ่ะ
ใช่
ไม่ลืม
จนลงข้างล่างอ่ะ
คือตอนที่บอกว่าวิ่งคือเห็นมีน่าแล้วเราเห็นแล้วว่าน้องวิ่งตาม
เออ
เราก็เลยแบบวิ่งตามออกไปข้าง
เออ
เขาขายาวกว่าไง
นอกปุ๊บ
เออเออ
เราเจอกันแล้วเลยแบบว่าโอเคไปวิ่งลงบันไดมีน่าตามมา
แต่ว่าพูดอยู่อย่างนั้นว่า
วิ่งมา ก็ฮี
ฮี ฮีแล้วแล้ววิ่ง
เออ
ฮี ฮี
กูชอบมีน่า ชอบ inner มีน่า
ฮี
ไหนไหนลองถือโทรศัพท์ลองถือโทรศัพท์ไหนลองถือโทรศัพท์มา
ลองถือโทรศัพท์จำลองจำลอง
ไหนจำลองหน่อยจำลองหน่อย
โทรศัพท์
โทรศัพท์โทรศัพท์
จำลองหน่อย
โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์
โทรศัพท์
ฟิ
โทรศัพท์
โทรศัพท์
นอยู่อันนี้ไลฟ์ฟินอยู่
โทรศัพท์
เฮ้ย เฮ้ยฮี ฮี เราถึงข้างล่างอ่ะไม่รู้กี่ฮีอ่ะ
กูจะบ้า
เยอะมาก
ไม่รู้กี่ฮีได้ยินแต่เสียงพี่แบมฮี ใช่หลายคนก็ได้ยินเสียงชีเหมือนกันเพราะชีพูดอยู่ไงฮี
ใช่
ฮีอยู่
แล้วประเด็นคือแม่ไปไล่ดูย้อนหลังใน TikTok อ่ะแต่ละคนที่เขาไลฟ์กันอ่ะ เรียบเรียงภาพเหตุการณ์ลูกกูวิ่งคนแรก
ใช่ พี่แบมคือพอรู้ปุ๊บพี่แบมหยิบโทรศัพท์วิ่งฮี
คนแรกเลยอ่ะ
ฮีไปก่อนใครเลย
คือตอนนั้นอะ คือคิดว่ากินอูนิ3 คำแล้วมันมึน
มันมึนหัวเข้าใจได้อยู่
เพราะเคยกินอูนิที่ญี่ปุ่นแล้วแบบเฮ้ยมันกินแป๊บนึงแล้วมันเวียนหัวแล้วอูนิที่ไทยมันก็เวียนหัวเหรอวะอะไรเงี้ยเฮ้ยทำไมมันไวจัง
ไม่แต่คือความรู้สึกตอนนั้นคือทุกคนอ่ะ
เงยหน้าขึ้นมาอะไม่น่าใช่ละ
ใช่ทุกคนคิดเหมือนกันหมดเลยว่าแบบ
อีท่อสั่นแบบสั่น
บ้านหมุน
เต็มไปหมดชิบหายแล้วไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้วอ่ะ
ฮี เลย อ่ะฮี
ฮี
ฮี
ไม่คือภาพคือเข้าใจป่ะความคิดแรกอะคือเราถูกปลุกสอนมาว่าให้หลบใต้โต๊ะ
ฮี แล้วตอนแรกจะหลบไม่จังหวะแรกพวกเราจะหลบใต้โต๊ะจริงๆ
เฮ้ย คือมันแบบมันอยู่อย่างเงี้ยแบบเฮ้ยหลบหรือว่าวิ่งแต่ว่าถ้าหลบ
มันชะงักอ่ะ แต่ว่า
ชั้น6ไม่น่ารอดว่ะ ชั้น6ไม่น่ารอดถ้ามันจะบึ้ม โต๊ะก็ไม่น่าช่วย
ก็ตัดสินใจแล้วว่าฮีไปก่อนเลย
ฮีดีกว่าโอเคงั้น
ฮีไปก่อนเลย
โอเคฮี ไปเลย
แล้วก็ฮีทางไลฟ์เราแปลกใจวันนั้นไลฟ์ไม่ปิวด้วยทั้งที่
ไลฟ์
ฮีอยู่อย่างนั้น
แต่ตอนนี้ไลฟ์หนูจะปิวแล้ว
น่ากลัวมาก
ก็หนักอยู่
อ่ะถ่ายรูปได้ยังถ่ายรูปมาแล้ว
มาค่ะถ่ายเร็วๆทุกคน
ถ่ายรูปไปเราจะได้กลับ
ถ่ายรวมเหรอ
ถ่ายรวมเลยถ่ายรวมเลยถ่ายรวมเลยมาถ่ายรวม
อ่ะถ่ายรวมมา
ถ่ายรวมเลยถ่ายรวมเลย เดี๋ยวไม่ทันพี่ฝ้ายมาแล้วมั้ง
แม่จ๋าถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
แม่จ๋า
แม่จ๋าถ่ายรูปลงให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ป้าป๊าป้าป๊า
ตลกจริงชอบ inner มีนะ
ฮิวขออีกรอบค่ะ
เออ ชอบ
ชีฮิวนับ12
<laughs>
นี่อะไรเฮ้ยอะไรอ่ะ
เออ
แล้วตายแล้วตายรวม
ถ่ายทางไหนอ่ะถ่ายรวมทางไหน
มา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 
ถ่ายรวมแฟนคลับศิลปินไม่ต้อง
ตัวศิลปิน
ถ่ายรวมแฟนกับศิลปินไม่ต้อง
ศิลปินไม่ต้องค่ะถ่ายรวมแฟนคลับ
รวมแฟนกับ
รวมแฟนคลับศิลปินออกไป
รวม
ศิลปินออกไปถ่ายรวมแฟนคลับ
ออกไป
ใช่ใช่
มา ถ่ายรวมถ่ายรวมทุกคนขอเห็นทุกคนนะ
มา นี่ไหนโอเค
ขอเห็นทุกคนนะ
ทุกคนนะคะ
นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า
โห
เจ็ด
ฮะ
แปด
กดไป10 รอบแล้ว
โหป๋า ไปรับเหรอ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เย้
วิดีโอไหม
วิดีโอ
ดีเปล่าไม่รู้ไม่ใส่แว่น
ไม่ได้ใส่แว่น
ดีหรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้ใส่แว่น
โอเคโอเค น่ารักน่ารักว้ายน่ารัก
ไปกอดกันอะ
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณนะคะ ของอยู่ไหนกระเป๋าอยู่ไหน
อะไร
วิดีโอ
ถ่ายวิดีโอมา
อันนี้มือติดเกา หรือว่าอะไร
ตาชา
ให้คนละวันวัน
เลือกใช้คนละวันหารสอง
วัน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 คู่วัน
แบมจะเอาวันคู่วันที่หรือแบมจะเอา3 4ยังไง
ผมจะเอาทุกวันครับ
ทุกคนเราใช้ Care Bear
เอาทุกวันเลยเหรอ
ด้วยดีใจอ่ะ
Monday Tuesday Thursday Tuesday
อย่ายก Care Bear ของหนูขึ้นมา
โอ้ยเดี๋ยวดีๆลูกเดี๋ยวดีๆเซเซ
อันนี้พี่เดินไม่ตรงหรือว่าตาหนูมันเอียง
ตรงนะเนี่ย
อ๋อตาหนูมันเอียงตาหนูมันเอียง
bye bye ลูกมีสติอยู่ไหมเราอะ
แบมเดินไม่ตรงเลยลูก
บ้านหายจริงๆแหละ
เออไม่ปล่อยเหมือนกันแล้วมือแม่แม่ดูเขาเดินจับมือกันไม่ปล่อยกันแล้วดิแม่ มือแบบปล่อยไม่ได้แล้วอ่ะ
เจอกันนะทุกคนวันนี้สนุกนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยขอบคุณนะคะ
เข้าไปก่อน
เจอกันนะ ขอให้วันนี้สนุกนะ
อ๋อ ไม่เจอไม่เจอแล้ว
ไม่เจอโซหลุดแล้ว ไม่เจอโซหลุดแล้ว ไม่เจอโซหลุดแล้วโซหลุดไม่มีแล้ว โซหลุดยุบยุบด้อม
ลาออกนะลาออกนะ
หยุด
เออไม่ลาไม่ลาออกเอออยู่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 ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
รักนะ รักนะ บ๊ายบายขอใช้ Care Bear หนูบ๊ายบาย
วันนี้ enjoy นะ
บ๊ายบาย
enjoy นะ enjoy นะ ไปเว้น ไปไปไปกดรีบกดรีบ ทุกคนใครอยากเป็นสปอนอูนิให้พรุ่งนี้ <laughs> อย่าเพิ่งกด
ที่ว่างเยอะมากเลยนะหลัง ไม่คนมันจะเอาที่มันแบบได้ แฟนมิตเนี่ยแกเก็ตปะเป็นฉัน
มาใครจะเป็นสปอน อยากเป็นสปอนอูนิ
3 ทุ่ม
อูนิ
อ๋อถ้าลงนั่นพอปะ
มาหันกันทุกคนมา
โอเคจ้ะ
ไปกำลังไปค่ะทุกคน ใครอยากมาใครอยากเป็นสปอนอูนิมาทุกคนมา สปอน